ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี บทที่ 22 ธรรมลีลา การปฏิบัติและความรู้ที่เกิดขึ้นจากการภาวนา ก็มีความแปลกต่างกันไปเป็นรายๆ แต่ผลคือความสงบสุขเย็นใจนั้นเหมือนกัน การอบรมสั่งสอนประชาชนและพระเณร ถ้ามีคนมาเกี่ยวข้องมาก ท่านก็แบ่งเป็นเวลาไม่ให้ตรงกันคือ บ่ายราว 4-5 โมงเย็น อบรมคณะญาติโยม แต่ 1 ทุ่มขึ้นไปอบรมพระเณร พอเลิกจากประชุม ต่างองค์ต่างไปที่พักของตน และประกอบความเพียร เวลาพักอยู่ตามจังหวัดต่างๆ ทางภาคอีสาน ท่านปฏิบัติต่อประชาชน พระเณรอย่างหนึ่ง ในเที่ยวแรกกับเที่ยวที่สองเวลาท่านไปพักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และกลับไปอุดรเที่ยวที่3คือเที่ยวสุดท้าย ท่านปฏิบัติกับประชาชน พระเณรอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผิดกับแต่ก่อนอยู่มาก แต่ทั้งสองตอนหลังนี้จะรอไว้เขียนข้างหน้า เพื่อให้เรียงติดต่อกันไม่ขาดความ ท่านสนใจสั่งสอนพระเณรมากเป็นพิเศษ ถ้าปรากฏว่ารายใดภาวนาจิตเป็นไปและรู้เห็นสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับภายนอกหรือภายใน ท่านจะพยายามสนใจและเรียกมาสอบอารมณ์เป็นพิเศษ เพราะตามธรรมดาของผู้ปฏิบัติภาวนาทั่วๆไป ย่อมมีจริตนิสัยแปลกต่างกัน การปฏิบัติและความรู้ที่เกิดขึ้นจากการภาวนาก็มีความแปลกต่างกันเป็นรายๆ แต่ผลคือความสงบสุขเย็นใจนั้นเหมือนกัน ที่แปลกต่างกันก็คืออุบาย วิธี และความรู้เห็นที่ปรากฏขึ้นในขณะภาวนา บางรายก็รู้เกี่ยวกับสิ่งภายในด้วย เกี่ยวกับสิ่งภายนอกด้วย เช่น เห็นภูตผีเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เห็นเทวบุตรเทวดาเป็นต้นเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เห็นคนหรือสัตว์มาตายอยู่ต่อหน้าบ้าง เห็นเขาหามผีมาทิ้งไว้ต่อหน้าบ้าง เห็นร่างของตัวเองออกไปนอนตายอยู่ต่อหน้าบ้าง เป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สุดวิสัยของผู้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นในขณะเริ่มต้นภาวนาและจิตเริ่มสงบ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่สุดวิสัยที่จะปฏิบัติให้ถูกต้องแม่นยำได้ทุกๆกรณีไป ทั้งไม่แน่ใจว่าที่ปรากฏขึ้นมาแต่ละอย่างนั้นจะมีความผิดถูกแฝงอยู่ประการใดบ้าง เป็นรายที่เป็นนิสัยไม่ชอบใคร่ครวญก็อาจเห็นผิดไปตาม และยึดถือเอาว่าเป็นความจริง ก็ยิ่งเป็นทางล่อแหลมต่อความเสียหายในอนาคตมากขึ้น แต่นิสัยที่จิตออกรับรู้สิ่งต่างๆ ดังกล่าวมาขณะที่จิตสงบลง มีจำนวนน้อยมาก100 ละ 5 คนก็ทั้งยาก แต่ก็ต้องมีรายหนึ่งจนได้ที่จะปรากฏเช่นนั้นขึ้นมา จึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องได้รับคำแนะนำจากท่านผู้มีความรู้เชี่ยวชาญในทางนี้มาก่อน เวลาพระธุดงค์ท่านเล่าผลงานการภาวนา ที่ปรากฏในลักษณะต่างๆกันถวายครูอาจารย์ และเวลาอาจารย์ชี้แจงวิธีปฏิบัติต่อสิ่งที่รู้ที่เห็นให้ผู้ศึกษาไต่ถามฟัง ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งจับใจเพลิดเพลิน ในการฟังไม่อยากให้จบลงอย่างง่ายๆ เวลาอธิบายท่านแยกประเภทแห่งนิมิตออกเป็นตอนๆและอธิบายวิธีปฏิบัติต่อนิมิตนั้นๆ อย่างละเอียดละออมาก จนผู้ฟังหายสงสัยและร่าเริงในธรรมที่ท่านแสดงให้ฟังพร้อมทั้งความมีแก่ใจที่จะบำเพ็ญตนให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แม้รายที่ไม่ปรากฏเห็นนิมิตเกี่ยวกับสิ่งภายนอก แต่ก็น่าฟังไปอีกทางหนึ่ง เวลาท่านเล่าความสงบสุขของใจที่รวมลงสู่ความสงบตลอดอุบายวิธีที่ท่านทำถวายอาจารย์ ผู้ที่ยังไม่สามารถถึงขั้นที่ได้ยินได้ฟังในขณะนั้น ก็เกิดศรัทธาความเชื่อมั่นขึ้นมา ที่พยายามจะทำให้ได้อย่างนั้น หรือยิ่งกว่านั้นบ้าง ทั้งที่ผู้มีจิตเป็นไป และผู้ที่กำลังตะเกียกตะกาย ต่างก็ได้รับความปลาบปลื้มปิติในขณะฟัง บางรายเวลาจิตสงบลง ปรากฏว่าได้ไปเที่ยวบนสวรรค์ชมชั้นวิมานต่างๆ จนจวนสว่าง ใจถึงกลับสู่ร่างและรู้สึกตัวขึ้นมาก็มี บางรายลงไปเที่ยวปรงสังเวชธรรมสังเวชกับพวกเสวยกรรมต่างๆ กันในนรกก็มี บางรายทั้งขึ้นไปเที่ยวบนสวรรค์ทั้งลงไปเที่ยวในนรก ดูสภาพทั้งสองแห่งซึ่งมีความแตกต่างกันมาก คือพวกหนึ่งรื่นเริงบันเทิงแต่อีกพวกหนึ่งคร่ำครวญไปด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งไม่มีกำหนดว่าจะพ้นโทษไปได้เมื่อไหร่ก็มี บางรายก็ตอนรับแขก คือพวกภูตผีและเทวดาที่มาจากที่ต่างๆ คือชั้นบนบ้าง รุกขเทพบ้างขณะที่จิตสงบลง บางรายก็เสวยหาความสุขที่เกิดจากสมาธิประเภทต่างๆ กัน ตามกำลังของตัวเองบ้าง บางรายก็พิจารณาทางปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ออกเป็นแผนก และแยกให้สลายจากกันจนเป็นคนละชิ้นละส่วน และทำให้สลายลงสู่คติเดิมของตนบ้าง บางรายก็กำลังเริ่มฝึกหัด และกำลังล้มลุกคลุกคลาน เหมือนเด็กกำลังฝึกหัดนั่งบ้าง เดินบ้างต่างๆกัน บางรายภาวนาจิตบังคับจิตให้ลงอย่างใจหวังไม่ได้ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ร้องไห้บางๆ บางราย ได้ยินท่านสนทนาธรรมประเภทต่างๆ ตามภูมิที่ตนรู้เห็นกับอาจารย์ก็เกิดความปิติและอัศจรรย์ในธรรมนั้นๆ แล้วร้องไห้บ้าง บางรายก็ไปเป็นทัพพี นอนแช่แข็งอยู่กับแกง ไม่รู้รสชาติแกงว่าเป็นอย่างไร และทำตัวขวางหม้อต้มหม้อแกงอยู่ ซึ่งเป็นธรรมดาของหลายอย่างอยู่ด้วยกัน ย่อมมีทั้งดีทั้งชั่วปะปนกันไปมาแต่ไหนแต่ไร ผู้มีสติปัญญาก็เลือกเก็บเฉพาะเอาที่ตนคิดว่าดี เป็นประโยชน์ก็เป็นสาระแก่ผู้รอบคอบนั้น รายเช่นนี้ แม้ผู้เขียนเองก็ยังไม่รับรองตัวนี้ คงต้องมีส่วนอยู่ด้วยจนได้ ท่านผู้อ่านกรุณาผ่านไปอย่าได้สนใจ เพราะเรื่องเช่นนี้แม้ในบ้านและในตัวเราเอง ก็อาจมีในบางครั้งบางคราว และอาจมีอยู่ทั่วไป